สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมารีวิวสินค้านะครับที่สั่งได้สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าบรรจุภัณฑ์มาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับก็มีรอยบุบเล็กน้อยครับท่านผู้ชมครับด้านนอกนะครับ แต่มาดูด้านในนะครับ ด้านในกัน นะฮะ ด้านในก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมี ตัวหุ้มนะครับ กันกระแทกมาให้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ซื้อหนึ่งแถมสองครับตัวนี้นะครับ เป็นสเปรย์นะครับสเปรย์โฟมล้างแอร์นะครับสเปรย์ละอ่าสเปรย์โฟมล้างแอร์ cleaning นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยให้เป็นภาษาไทยเลยนะครับ เอ่อ สามารถใช้กับรถยนต์ได้นะครับกับกับแอร์บ้านก็ได้นะครับเนี่ยนะครับก็มีบอกนะครับ นี่ฮะ เออผมพยายามดูออนนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ออนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถเอ่อเลือกซื้อใช้ได้นะครับ ผมเห็นในรีวิวว่าใช้ดี แต่เดี๋ยวผมจะเอาไปไปใช้ที่รถดูว่าใช้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ท่านได้ชมอีกครั้งนะครับ นี่ครับซื้อหนึ่งครับแถมสามครับก็แถมสองครับเป็นสาม นี่ครับ ใครสนใจซื้อได้ครับ เดี๋ยวปักตะกร้าข้างล่างให้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ วันนี้สวัสดีครับ